สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆสู่ช่อง Tarot Therapy by Tey นะคะ วันนี้เรามาเช็คพลังงานภาพรวมให้กับชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนธันวาคม สองห้าหกสี่ นะคะ เพื่อนๆที่เกิดในราศีสิงห์นะคะ หรือเพื่อนๆที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมไปจนถึง ยี่สิบสอง สิงหาคมนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆอยากจะรับชมเป็นแบบลัคนาราศีนะคะ หรือว่า ตาม การเทียบตารางเดือนเกิดแบบไทยนะคะ ก็ทำได้เลยนะคะ แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ อย่างไรก็ตามรับชมด้วยการใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ เรามาดูกันที่ Moonology หนึ่งใบก่อนนะคะ เป็นภาพรวมนะคะของคุณในช่วงของเดือนธันวาคม สองห้าหกสี่ ชาวราศีสิงห์นะคะ Nothing will come of this situation นะคะ ในช่วงของเดือนธันวาคมนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์เนี่ยเตยว่าคุณน่าจะได้ใช้ชีวิตแบบเรียบๆง่ายๆนะคะ ในสิ่งที่เป็นเป้าหมายของคุณหรือว่าอะไรที่คุณโฟกัสในขณะนี้เนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้รับคำตอบที่แน่ชัดในช่วงของเดือนธันวาคมนะคะ จะต้องรอรอสิ่งที่คุณต้องการไปอีกสักระยะนะคะ อาจจะเป็นเดือนมกราคมก็ได้นะคะ อืม โอเค เรามาดูกันที่ไพ่ทาโร่กันบ้างนะคะ ไพ่ทาโร่ เจ็ดใบนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินสำหรับคุณก่อนเนาะ โอเคค่ะ ใบแรกนะคะ Four of Cups มีหน้าล่ะ <laughs> มีหน้าล่ะ ไพ่ Moonology ถึงบอกว่า nothing will come of this situation นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์น่าจะเบื่อ เบื่อเป็นพิเศษเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องความรักอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวในช่วงนี้คุณจะเซ็งเป็นพิเศษเลยนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้ลุกขึ้นมาทำอะไรนะคะ ในช่วงนี้นะคะ อาจจะแบบใช้ชีวิตไปวันๆนะคะ ทำงานประจำไปกลับบ้านกินข้าวจบอะไรอย่างนี้นะคะ โอ้ Nine of Pentacles นะคะ Ace of Swords ค่ะ Two of Swords นะคะ The Chariot นะคะ เอ่อ Queen of Swords นะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วย Three of Pentacles นะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณอย่างที่บอกไปนะ คุณดูเบื่อดูเซ็งดูน่าจะมีความเซ็งเรื่องความรักอะเออ ก็เลยเหมือนพาลเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์นะ เหมือนขี้เกียจลุกขึ้นมาทำอะไรนะ ไม่มีอารมณ์นะคะ ค่อนข้างที่จะ artist เลยนะคะ ในช่วงนี้นะ โอ้ดูไม่ค่อยเป็นธรรมชาติของชาวราศีสิงห์เลยนะคะ ดูคุณไม่ค่อยได้เป็นตัวของตัวเองเลยอะเพราะปกติแล้ว ชาวราศีจะเป็นคนที่มั่นใจ แล้วก็ทำอะไรตรงไปตรงมา อะไรที่เป็นประโยชน์กับตัวเองคุณจะทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ช่วงนี้ดูน่าจะเบื่อเบื่อนะคะไพ่อยากให้คุณหาความสุขนะคะ เรื่องของความมั่นคง เรื่องหน้าที่การงานการเงินนะคะ แล้วก็โฟกัสที่ตัวเองนะคะ คุณอาจจะเบื่อหุ้นส่วนเพื่อนร่วมงาน ลูกน้องเจ้านายนะคะ แต่อยากให้คุณให้พื้นที่กับตัวเองในการทำงาน โฟกัสงานของตัวคุณเองไปนะคะ หรือถ้าใคร work from home เนี่ยก็หางานอดิเรกทำเพิ่มเติมด้วยก็ได้นะคะ ปลูกต้นไม้เลี้ยงสัตว์อะไรต่างๆนะคะ ในช่วงนี้ก็จะทำให้ตัวคุณเนี่ยสามารถที่จะมีแรงผลักดันให้ตัวเองเนี่ยสามารถที่จะแก้ไขปัญหาส่วนตัวอะไรที่เป็นอุปสรรคในตอนนี้คุณจะสามารถแก้ได้นะคะ ขอให้ผ่านไปอย่างมีสติเนาะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะราบรื่นขึ้นนะคะ มันมีเรื่องของการสื่อสาร มีเรื่องของคำพูดนะคะ หรือมีสิ่งที่คุณจะต้องตัดสินใจนะคะ แต่คุณยังตัดสินใจไม่ได้ ดูแล้วอาจจะเป็นเรื่องความรักด้วยนะ อ่า เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกทีนึงเนาะ เอ่อ ดูแล้วเนี่ยน่าจะมีความคิดความกังวลอะไรหลายๆอย่างนะคะ เข้ามาแบบเหมือนกลัวในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น หรือสิ่งที่ยังมองไม่เห็นด้วยซ้ำอะไรแบบนี้นะคะ เออ เป็น เป็นอาการแบบพารานอยในสิ่งที่มันยังมาไม่ถึงอะไรแบบนี้นะคะ เออ ดูแล้ว มัน มันน่าจะต้องเพิ่มพลังให้กับตัวเองด้วยการที่แบบว่าตัดสินใจเดินทางหรือพุ่งไปที่เป้าหมายของ เอ่อ สิ่งที่คุณต้องการในอนาคตที่แท้จริงนะคะ เอ่อ พยายามที่จะลงมือทำ พยายามเติมพลังงานดีๆให้กับตัวเองหน่อยนะคะ อาจจะมีการ เอ่อ เรื่อง เรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวเพื่อเพิ่มแรงบันดาลใจให้กับตัวเองบ้างอะไรแบบนี้นะ อืม ดูแล้วเนี่ย เรื่องงานหลักของคุณเนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางนะคะ งานเกี่ยวกับ อืม ยานพาหนะ อ่า สายการบินขนส่งนะคะ ระหว่างประเทศ ระหว่างพื้นที่นะคะ เป็นหลักเนาะ แล้วมันก็อาจจะมีในเรื่องของการที่ว่า มันมีปัญหา เนาะ เรื่องของโรคระบาดหรืออะไรก็ตามมาตรการต่างๆที่มันเข้ามาบังคับให้เรื่องของหน้าที่การงานของคุณเนี่ยมันมีอุปสรรคนะคะ มีอะไรที่จุกจิกนะคะ เนื่องจากมาตรการก็ไม่ได้ชัดเจนอะไรสักเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยอาจจะทำให้ตัวงานของคุณเนี่ยมันชะงัก แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยหมดไฟกับตัวเองไปเลยนะคะ อืม เป็นเรื่องของภาวะอารมณ์ความเครียดด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะกระทบกับเรื่องของสุขภาพอย่างเช่นไมเกรนอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ เอ่อ ไพ่อยากให้คุณเนี่ยให้กำลังใจกับตัวเองนะคะ แล้วก็พยายามที่จะสร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็ลุกขึ้นมาทำงานค่ะ ลุกขึ้นมานะคะ ทำงานซะนะคะ อะไรที่คุณจะต้องลงมือทำนะคะ ก็ขอให้คุณตั้งใจทำนะคะ แล้วเดี๋ยวมันจะประสบความสำเร็จ แล้วมันจะส่งผลในแง่ดีของในเรื่องของการเงินของคุณด้วยนะคะ ในสิ่งที่คุณจะลงมือทำเนี่ยนะคะ มันสามารถที่จะตอบแทนคุณเป็นเรื่องของตัวเงินได้ค่อนข้างดีเลยนะ เออ แล้วก็อาจจะมีใครสักคนนะคะ เพื่อนฝูงนะคะ ในวงสังคมของคุณเนี่ย เข้ามาชวนคุณนะคะ ร่วมหุ้นลงขันอะไรด้วยนะคะ เพิ่มเติมนะคะ เพื่อที่จะต่อยอดสิ่งที่คุณต้องการในอนาคตได้นะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นผลดีเลยทีเดียว แต่ขอให้คุณเนี่ย เอ่อ มีความเชื่อมั่น กลับมาเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ อืม โอเค เราไปต่อกันที่เรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์กันบ้างนะคะ เรามาดูกันที่นี่ดีก่อนดีกว่า Romance Angel นะคะ ขอหนึ่งใบนะคะ ให้กับชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนธันวาคม สองห้าหกสี่ เนาะ Keep an open mind ค่ะ Your soulmate may differ from your usual type and expectations นะคะ อันนี้เรื่องราวของความรัก <laughs> ขำ ขำเพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะลิงก์กันมากๆนะ เออ แต่ว่าคุณมีเรื่องเบื่อเซ็งจริงๆนะคะ คุณอาจจะมีปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์อยู่นะคะ เหมือนเป็นปัญหาที่คุณคิดไปเองด้วยนะคะ ปัญหาไม่ใช่เรื่องใหญ่ด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่ามันเป็นอะไรที่เหมือนความเกี่ยวกับเรื่องของความคาดหวังนะคะ ที่มีกับอีกคนนึงนะคะ หรือแบบทะเลาะกันด้วยความที่แบบ เฮ้ย เธอเป็นอย่างนั้น ฉันเป็นอย่างนี้ อะไร อะไรแบบนี้นะคะ แบบคุยกันไม่ ไม่ ไม่ลงตัว หรือว่าไม่ยอมรับในเรื่องของข้อดีข้อเสียของกันและกันอย่างเต็มที่อะไรแบบนี้ไม่เปิดใจนะคะ ก็เหมือนไพ่อยากจะให้คุณเนี่ยยอมรับในข้อดีข้อเสียของกันและกันนะคะ พยายามเปิดใจเรียนรู้ซึ่งกันและกันหน่อยนะคะ อืม เพราะว่าจริงๆแล้วคนคนนี้สามารถที่จะพัฒนาไปเป็นเนื้อคู่ของคุณได้ในอนาคตเลยนะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ไม่ตรงกับทัศนคติของคุณ สเปคของคุณ หรือความคาดหวังอะไรแบบนี้นะคะ ความคาดหวังเป็นอะไรที่อันตรายสำหรับ เอ่อ เอ่อ อะไรที่มันมากเกินไปมันก็ไม่ดีอะเนาะ เออ คนเรามันต้องหวังบ้างแหละนะคะ มันก็เป็นธรรมดา แต่ว่าการที่จะต้องไปคาดหวังกับสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะควบคุม control ได้เลยว่ามันเป็นอะไรที่กดดันอีกฝ่ายมากเกินไปไหมในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ อันนี้ต้องแบบปรับนิดนึงนะคะ โอเค เรามาดูกันที่ไพ่ทาโร่กันบ้างนะคะ สิบใบเนาะ เรื่องของความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ทุกสถานะนะคะ ในช่วงของเดือนธันวาคม สองห้าหกสี่ โอเค มาดูกันค่ะ ราศีสิงห์ใบแรกของ โอ้โห The Devil โอเคไม่ขำ ขอโทษ <laughs> ขอโทษนะ ชาว ชาวราศีสิงห์นะไม่โกรธกันนะ คือตอนนี้ตัวคุณน่ะน่าจะมีความเครียดความกังวลอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ เรียกว่าการไบโพล่าเลยแหละทีเดียวนะ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของ อืม ราหูเจ้ากรรมนายเวรนะคะ พลังงาน dark ๆอะไรบางอย่างที่มันครอบงำคุณอยู่นะคะ ในเรื่องของการที่คุณพยายามที่จะ control บางสิ่งบางอย่างให้มันเป็นไปในแบบที่คุณต้องการนะคะ เออ คุณควบคุมมันมากเกินไปหรือเปล่า แล้วอันนี้มันส่งผลทำให้ความสัมพันธ์มันดู toxic ไปนะคะ มันดูทรมานเกินไป แทนที่มันจะมีความรักความหอมหวานใน ในความสัมพันธ์มันกลับดูตึงเครียด มันดูแบบหม่นไปเลยนะคะ คุณอาจจะดีลอยู่กับชาวราศีมังกรด้วยก็ได้นะคะ ในช่วงนี้นะ โอ้ Judgment มาค่ะ โอ้โห Eight of Wands นะคะ Seven of Swords ค่ะ Death ค่ะ Six of Swords นะคะ Page of Wands โอ้โห Nine of Swords มา อ่า Knight of Wands นะคะ ปิดท้ายด้วย The Magician โอเค มีความหวังขึ้นมาแล้วนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์นะ ที่ผ่านมานะคะ เตยคิดว่า คุณน่าจะเจอกับความสัมพันธ์ที่มันแบบ ไม่ใช่อ่ะ <laughs> มันไม่ใช่อ่ะ เหมือนว่า อืม อาจจะมีเรื่องของระยะทางนะคะ หรือเรื่องของทัศนคตินะคะ หรืออะไรบางอย่างที่มันทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่อกันได้ยากลำบากนะคะ ถ้าใครยังคบหากันอยู่เตยว่า ตอนนี้อ่ะ มัน มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ ต้องเริ่มต้นกันใหม่ เหมือนต้องล้างหน้าไพ่ใหม่เลย ทำความรู้จักเรียนรู้กันใหม่เลย อะไรแบบนี้นะคะ หรือบางคนบางท่านก็อาจจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ไปแล้วนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ย มัน มันสอนให้คุณได้เรียนรู้ว่าคุณจะต้องรักตัวเองแล้วนะคะ เหมือนความสัมพันธ์ที่คุณเคยเจอเนี่ย มันเป็นอะไรที่ ทรมาน เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนมะเร็ง <laughs> เหมือนก้อนเนื้อร้ายสักอย่างนึงที่คุณควรจะต้องตัดมันทิ้งไปอะไรเงี้ย เพื่อที่จะทำให้คุณมีชีวิตรอดอะไรแบบเนี้ย เออ ดูเปรียบเทียบนะ แรงปะ <laughs> แรงเพราะว่ามันดูมีแบบไพ่แบบโอ้โห toxic จริงๆอะนะคะ คือเตยว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณพยายามที่จะโฟกัสในเรื่องของตัวเองมากแล้ว คุณพยายามที่จะโฟกัสในเรื่องของอนาคตเงินทองการงานนะคะ หรือพยายามที่จะไปโฟกัสอะไรใหม่ๆในชีวิตเพื่อที่จะมาทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมัน มันประคองไปได้ แต่ว่าที่สุดแล้วอ่ะ มันอาจจะไปไม่ถึงฝั่งจริงๆ มันก็เลยต้องมีการจบของความสัมพันธ์นะคะ อืม คุณพยายาม move on พยายามเริ่มต้นใหม่อะไรอยู่นะคะ แต่มันดูคาราคาซังนะคะ ความสัมพันธ์นี้เนาะ เตยคิดว่าบางคนบางท่านอาจจะมีในเรื่องของมือที่สามด้วยนะคะ เอ่อ บางคนบางท่านอาจจะยังค้างค้างคาๆในเรื่องของสถานะความสัมพันธ์ ในเรื่องของกฎหมายนะคะ แต่ก็อาจจะมีในเรื่องของการคบอีกคนนึงไปด้วยนะคะ โอ้ มันเป็นอะไรที่อาจจะต่างคนต่างทำพฤติกรรมเดียวกันเลยด้วยซ้ำ แล้วมันก็เลยอยู่ในจุดที่ว่าหลบๆซ่อนๆกันนะคะ แต่พอเจอหน้ากันแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นเลย เพราะต่างคนก็ต่างรู้ว่าฉันทำอะไรคุณทำอะไรอะไรแบบนี้นะคะ แต่มันเหมือนมีเรื่องของกิเลสบางอย่างนะคะ ที่พยายามที่จะควบคุมอีกฝ่ายนึง ให้ ให้ยังอยู่อะค่ะ เพื่ออะไรก็ไม่รู้อะนะ เพราะว่า ดูแล้วไม่ได้มีความสุขเลยกันทั้งคู่ด้วยนะคะ ฝั่งเขาเนี่ยอาจจะเป็นฝั่งเขาก็ได้นะคะ ที่แอบทำอะไรลับหลังนะคะ หรือเขาอาจจะแอบดูคุณอยู่ด้วยก็ได้นะคะ อาจจะเป็นฝ่ายคุณนะคะ ที่มีอีกคนหนึ่งในความสัมพันธ์นะคะ อืม แต่ว่าเหมือนโดนจับได้แล้วแหละ <laughs> เหมือนโดนจับได้แล้วนะคะ อาจจะสลับกันก็ได้นะพลังงานนะคะ แต่ว่าในที่เนี้ยเตยมองว่ามันไม่ได้ดีต่อสุขภาพจิตเลยกับทั้งคู่นะคะ เอ่อ ถ้าใครไม่ได้มีประเด็นอะไรเลยนะ ไม่มีเรื่องนี้นะ อืม ต้อง ต้อง ต้องพูดก่อนนะคะ เพราะว่ามันเป็นดวงโดยรวมนะคะ เออ เตยคิดว่าถ้า ถ้าไม่ได้มีประเด็นในเรื่องของมือที่สามเลย เตยก็คิดว่าตอนนี้สำหรับชาวราศีสิงห์คุณต้องเบาลงหน่อยนะคะ ในเรื่องของความแบบ เอ่อ เอาแต่ใจนะคะ ต้องเบา ต้องเบาลงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เหมือนเขาอะทำตัวไม่ถูกแล้วนะคะ เหมือนเขาแบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกในความสัมพันธ์นะคะ แล้วเขา เขาเนี่ยเก็บไปคิดไปเครียด แล้วเขาก็มีอาการนอนไม่หลับฝันร้ายนอนไม่พอด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นราศีสิงห์ต้อง ต้องเบาลงกว่านี้นะคะ เพราะตอนนี้เหมือนกับว่าคุณค่อนข้างที่จะอารมณ์แบบสองขั้วมากเลย แล้วคิดอะไรเราจะพูดทันทีนะคะ แล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบทำให้อีกฝ่ายนึงเนี่ยไม่กล้าที่จะทำแม้กระทั่งสิ่งดีๆให้กับคุณเลยในความสัมพันธ์เนี้ย น่าสงสารเขานะ เออ เอาจริงๆ เอ่อ สำหรับคนโสดนะคะ ต้องระวังนะคะ ว่าจะเจอเหตุการณ์ซ้ำซ้อนนะคะ กับสิ่งที่คุณเคยเจอมา อ่า ประสบการณ์ความสัมพันธ์ที่คุณเคยเจอมันอาจจะเป็นอะไรที่ไม่ดี อาจจะเจอความสัมพันธ์ที่ toxic อาจจะเจอความสัมพันธ์ที่ เอ่อ มันไปไม่ถึงฝั่ง มีการโกหกหลอกลวง มีในเรื่องของการหักหลังกันอะไรกัน โกงกันอะไรกันแบบนี้นะคะ ระวังว่าคุณจะเจอแบบนั้นอีกนะคะ อาจจะไปเจอกับคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้ว หรือมีอะไรหลบหลบหลบซ่อนๆ หรือคนนี้อาจจะมีภาวะอารมณ์ที่ค่อนข้างที่จะแปรปรวน และเขาสามารถที่จะทำให้คุณเนี่ยดาวไปได้อีกนะคะ มันก็อาจจะทำให้ตัวคุณเนี่ย เอ่อประสบปัญหากับในเรื่องของสภาวะทางอารมณ์หนักขึ้นไปกว่าที่ที่คุณเคยเจอด้วยซ้ำอะไรเงี้ย เพราะมันสะสมกันมาในระยะยาวแล้วอะไรแบบนี้นะคะ เอ่ ในช่วงของเดือนธันวาคมนะคะ สองห้าหกสี่ นะคะ ชาวราศีสิงห์นะ เตยคิดว่าคุณจะ กลับมาเป็นตัวของตัวเองดีใจด้วยนะคะ คุณจะกลับมาลุยงาน คุณจะมีในเรื่องของการที่ว่าพาตัวเองไปพักผ่อนนะคะ เอ่อ พยายาม move on จากความสัมพันธ์ที่มันย่ำแย่นะคะ แล้วคุณก็อาจจะได้เจอกับใครสักคนหนึ่งผ่านหน้าที่การงานหรือการเดินทางด้วยก็ได้ แล้วคนคนนี้เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ เอ่อ อาจจะเป็นคนที่รุ่นราวคราวเดียวกับคุณนะคะ เขามีเสน่ห์ในการพูดการเจรจานะคะ เป็นไพ่ The Magician แล้วก็ Knight of Wands นะคะ คนคนนี้เขาอยู่ใน position ที่ค่อนข้างดีมากๆเลยในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ แล้วเขาก็อาจจะเป็นคนที่สอนอะไรคุณบางอย่างในการใช้ชีวิตด้วยก็ได้นะคะ อาจจะเป็นพลังบวกให้กับคุณ แล้วก็สามารถที่จะผลักดันตัวคุณเนี่ยไปสู่ก้าวที่ดีขึ้นของชีวิตนะคะ ในอนาคตอะไรแบบนี้นะคะ ดูแล้ว คุณไม่ได้มีแค่คนเดียวด้วยซ้ำ บางทีคุณอาจจะมีเข้ามาให้เลือกหลายคนด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนว่าคุณใช้ความรักเป็นแรงผลักดันที่จะทำให้ตัวคุณดีขึ้นมากกว่าที่จะแบบ อ่า เริ่มสานสัม- สัมพันธ์กับใครแบบซีเรียสจริงจังอะไรขนาดนั้น เริ่มกลับมารักตัวเองเห็นคุณค่าตัวเองอะไรแบบนี้นะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์เนาะ เอ่อ มีอะไรอีก มีอะไรอีกเนาะ เอ่อ สำหรับคนที่ไม่ได้มีประเด็นอะไรนะคะ เตยคิดว่า กลับไปโฟกัสเรื่องของหน้าที่การงานและ หาเวลาไปท่องเที่ยวพักผ่อนนะคะ หนีปัญหานะคะ เออ ลุยงานเสร็จปุ๊บนะคะ ช่วงปีใหม่เนี่ยก็เอ่อปิดคอมเลย ปิดโทรศัพท์ได้เลยนะคะ พาคนที่คุณรักไปเที่ยวนะคะ ไปเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ แล้วก็พยายามที่จะช่วยกันประคับประคองความสัมพันธ์ เรียนรู้กันใหม่อีกครั้งหนึ่งให้เหมือนกับวันแรกที่คุณ เอ่อ ทำความรู้จักกันนะคะ เออ ขอให้คุณน่ะ keep an open mind นะคะว่า เอ่อ soulmate ของคุณ คนที่คุณรัก คนที่ใช่สำหรับคุณเนี่ย บางทีเขาอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนกับมโนคติมโนภาพที่คุณสร้างไว้ก็ได้นะคะ ขอให้เรียนรู้เปิดใจกันนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่ อ่า Angel Answer กันนะคะ อ๋อ ลืมบอก ว่าสำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ เตยคิดว่าคุณน่าจะ move on ได้ในที่สุดนะ ในช่วงของเดือนธันวาคม คุณจะมีความสุขกับตัวเองมากๆเลย คุณจะรู้สึกกลับมามีพลังบวก มีแรงดึงดูดดีๆนะคะ มีพลังงานดีๆในตัวเอง แล้วคุณจะสามารถที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ อืม ปังนะคะ แล้วก็เรื่องของการงานของคุณจะดีมากด้วยสำหรับชาว อ่า ราศีสิงห์นะ อืม ขอหนึ่งใบสำหรับ ชาวราศีสิงห์นะคะ เรื่องของความรักจาก Angel Answer นะคะ โอ้ no ค่ะ <chuckles> no ค่ะ คือถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ มันไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขอะ ไปเหอะ ไปต่อเหอะ อย่าเอาเลยตรงเนี้ยนะ <chuckles> ประมาณนี้นะคะ แต่ขอให้คุณใช้วิจารณญาณนะ เพราะนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ อย่าเพิ่งเอาไปตัดสินอะไรนะ เออ จนกว่าจะมาดูดวงส่วนตัวหรือไปดูกับหมอดูท่านอื่นก็ได้นะ ไม่ ไม่ ไม่ว่ากันนะคะ ขอให้คุณใช้วิจารณญาณนะคะ แต่เตยมองว่าถ้าคุณ ถ้าคุณเจอความสัมพันธ์ที่มันแบบเนี้ย มันเป็นแบบนี้อยู่อะ เป็นพิษกันอยู่แล้วแบบไม่รู้ว่าสถานะมันคืออะไรนะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ยก้าวออกมาเถอะนะคะ คุณจะได้มีความสุขนะคะ ใน ในเดือนธันวาคมอ่ะ คุณจะได้ใช้ชีวิตแบบ enjoy แล้วอะนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปจมอยู่กับความทุกข์อะไรที่มันแบบ เอ่อ ไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นนะคะ ให้ออกมาซะนะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้มีเรื่องของมือที่สาม แต่พยายามที่จะควบคุม control อีกฝ่ายหนึ่งมากจนเกินไปเนี่ย ขอให้มี limit นะคะ เลิกทำซะนะคะ ประมาณนี้นะ โอเค ก็ค่อนข้างจะครบถ้วนแล้วนะคะ อ๋อ ลืม แหม เกือบลืมแล้วนะคะ ในช่วงของปี สองห้าหกห้า ปี สองห้าหกห้า นะคะ ของชาวราศีสิงห์นะ เป็นอย่างไรบ้างนะชีวิตคุณนะ ขอสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์นะคะ ในช่วงของ ปี สองห้าหกห้า หน่อยนะ สามใบค่ะ โอเค Six of Swords นะคะ อ่า The Hangman ค่ะ แล้วก็ Page of Wands นะคะ ดูแล้วเนี่ย ถ้าคุณไม่พยายามที่จะ อ่า คัดกรองคนที่ไม่ดีออกไปจากชีวิต หรือแม้กระทั่งอะไรก็ตามนะคะ ที่ ที่มันทำให้คุณเป็นทุกข์อะ อืม ถ้าคุณไม่สามารถ ไม่สามารถที่จะพยายามที่จะผลักดันตัวเองให้ move on จากสิ่งสิ่งนี้ไปเนี่ย มันจะเสียเวลาชีวิตคุณมากเลยนะในปี สองห้าหกห้า นะคะ เพราะมันดูเป็นอารมณ์ที่แบบทรมานอึดอัดใจมากๆเลยอะ อยากให้คุณแบบไปท่องเที่ยวเดินทางอะ ทำอะไรใหม่ๆอะ แล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวเองได้ไปเจอกับใครใหม่ๆในสังคมบ้างนะ ออกไปจากบ้านบ้าง ไปเจออะไรบ้างนะคะ แล้วก็ เอ่อ มีในเรื่องของการที่ว่าลองไปเดทดูนะคะ เออ ลองให้โอกาสคนที่เข้ามาเนี่ยเลือกสักคนนึงแล้วก็ไปเดทนะคะ อย่างน้อยไปเดทกันแล้วก็สานสัมพันธ์เป็นแบบเพื่อนก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของงานอดิเรกใหม่ๆ การลงทุนใหม่ๆ การเรียนการศึกษาอะไรที่เป็นประโยชน์กับชีวิตคุณนะคะ พาตัวเองไปอยู่จุดนั้นนะคะ พาตัวเองไปแวดล้อม อ่า ไปรายล้อมไปด้วยบุคคลที่ดีๆอะค่ะ บุคคลที่มีพลังงานบวกให้กับคุณนะคะ อย่าไปอยู่กับคนที่ อ่า ที่เป็น toxic อะค่ะ ใครที่ชอบพูดนินทาคนอื่น ใครที่ชอบดูถูกคนอื่น หรือใครที่เขา เอ่ ปฏิบัติกับคนที่ก็ด้อยกว่าอะไรแบบเนี้ย แบบไม่ดีอะค่ะ ไม่น่ารักอะค่ะ นั่นแหละคนคนนั้นน่ะ คนพวกนั้นน่ะ ให้เดินออกมานะคะ ไม่เอา ไม่ ไม่เอาไว้ในชีวิตแล้วนะคะ ออกไปซะนะ หนีไปนะคะ <laughs> หนีไปนะคะ จากคนพวกนี้นะคะ เออ อย่าอยู่เลยนะคะ อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของ เอ่อ เรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ กรดไหลย้อน ออฟฟิศซินโดรม ปวดตามข้อ โรคเกาต์ อะไรแบบนี้นะคะ เอ่อ อะไรอีก ข้อเท้านะคะ ระวังด้วยนะคะ อืม ประมาณนี้ โอเค ค่อนข้างที่จะครบถ้วนแล้วแหละนะ สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ เอาไว้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนอะ ก่อนจะฝาก เอ่อ ก่อนจะจากกันไปนะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe นะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจกับเตยด้วยนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ